เป็นไร ไม่ทำงานอยู่ ก็ไปทำอะไรในห้องนั้นน่ะ อยากปล่อยอ่ะ โอเคปล่อยให้
อาการหายขาดฮะไม่ทราบว่าสาเหตุเกิดมาจาก
ออกมา
แต่ก็เลยมาทำแบบนี้เพราะว่า รู้สึกว่า
ไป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 
เราได้มา
ไม่เป็นไรขึ้นภูกระดึงอากาศดี
ไข่ใหญ่เหลือเกินนะอ้วน น้องซ่า รถไปทับตายเหรอ หิวน้ำหิวน้ำบนดิฉี่